ผลผลิตทุเรียนจากเกาะไหหลำของจีนลูกโตพูใหญ่ที่มีความสุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ทุเรียนชุดนี้ถือเป็นทุเรียนที่ปลูกในจีนชุดแรกที่เริ่มเก็บเกี่ยวได้ ผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวซินหัวลงพื้นที่แปลงปลูกทุเรียนของบริษัทไหหนานโยฉีอะกริคัลเจอร์ในเมืองซานย่าซึ่งถือเป็นฐานปลูกทุเรียนขนาดใหญ่ที่สุดของจีนในปัจจุบันด้วยขนาดราว ห้าพัน ไร่เจ้าหน้าที่จากฐานปลูกทุเรียนแห่งนี้เผยว่าตอนนี้ไหหลำมีการปลูกทุเรียนรวมมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ แต่มีทุเรียนสุกพร้อมขายส่งในปีนี้เพียง สี่ร้อยสิบหก ไร่เท่านั้น หรือคิดเป็นปริมาณราว ห้าสิบ ตัน แม้ไหหลำจะเป็นแหล่งผลิตทุเรียนแหล่งหลักของจีน แต่ยังคงมีพื้นที่ที่เอื้อต่อการปลูกทุเรียนจำนวนจำกัดมากๆ ต่อให้มีพื้นที่ที่ปลูกเพิ่มขึ้น สิบ เท่า ก็ยังถือเป็นแหล่งผลิตขนาดเล็กอยู่ดี การปลูกทุเรียนภายในประเทศอาจได้ลดต้นทุนค่าขนส่ง แต่ผลผลิตยังน้อยมากสำหรับส่วนแบ่งของการตลาด ขณะที่ผู้ประกอบการไม่ได้คิดเร่งเพิ่มการลงทุน และพื้นที่ปลูกอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าด้วย ผู้บริโภคชาวจีนนั้นชื่นชอบราชาแห่งผลไม้อย่างทุเรียนกันมาก จนทำให้จีนกลายเป็นตลาดผู้บริโภคทุเรียนขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยทุเรียนเกือบทั้งหมดในจีนมาจากการนำเข้า ซึ่งข้อมูลสถิติพบว่าจีนนำเข้าทุเรียนในปี สองพันยี่สิบสอง สูงถึง แปดจุดสองห้า แสนตัน และส่วนใหญ่มาจากประเทศไทยของเรานั่นเอง เฉินเหลยเลขานุการสมาคมการตลาดผลไม้แห่งประเทศจีนกล่าวว่าการผลิตทุเรียนในประเทศยังอยู่ในขั้นทดลองปลูกขนาดเล็ก ยังไม่มีการปลูกเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ ดังนั้นยังไม่ค่อยส่งผลกระทบต่อราคาทุเรียนในระยะสั้น ราคาทุเรียนจะทรงตัวอยู่ระดับสูงในระยะยาวเมื่อเทียบกับผลไม้อื่นๆ โดยทุเรียนถือเป็นผลไม้หรูชนิดหนึ่งในจีน แม้จะมีทุเรียนที่ปลูกในประเทศออกวางตลาด แต่ด้วยการปลูกขนาดเล็กทำให้ยังคงต้องพึ่งพาการนำเข้าทุเรียนปริมาณมากในระยะยาว ด้านผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรชี้ว่าต่อให้สภาพอากาศจะเอื้ออำนวย แต่จีนยังคงเผชิญกับปัญหาความยากลำบากทางเทคนิคในการเพาะปลูกทุเรียนขนาดใหญ่โจเจ้าสี่ผู้ช่วยนักวิจัยประจำสถาบันทรัพยากรพันธุกรรมพืชเขตร้อน สังกัดสถาบันการเกษตรเขตร้อนแห่งชาติจีน ระบุว่าทุเรียนเป็นพืชต่างถิ่น การปลูกต้นกล้าในประเทศจีนจึงเป็นเรื่องยากในระดับหนึ่ง มีเงื่อนไขทั้งเรื่องของอากาศ ความชื้น แสงแดด อุณหภูมิ ปุ๋ย และน้ำ ปัจจุบันทุเรียนที่ปลูกในไหหลำส่วนใหญ่เป็นต้นอ่อนไร้ผล และการปลูกยังคงเจอสารพัดปัญหาที่ต้องเอาชนะ ทั้งการเพาะและปลูกต้นกล้าคุณภาพสูง เทคนิคจัดการการปลูก และการควบคุมศัตรูพืชคนวงในอุตสาหกรรมเชื่อว่าไทยยังคงเป็นแหล่งทุเรียนนำเข้าหลักของจีนในระยะยาว เพราะทุเรียนไทยมีรสชาติที่อร่อยโดดเด่น เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคชาวจีน ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบที่ทำให้ทุเรียนไทยยังคงครองตลาดการบริโภคทุเรียนของจีนในอนาคต เขตปกครองตัวเองกวางซีจ้วงทางตอนใต้ของจีน ถือเป็นช่องทางหลักการนำเข้าทุเรียนไทย สถิติจากศุลกากรนครหนานหนิงของกวางซีพบว่าการนำเข้าทุเรียนไทยผ่านด่านพรมแดนกวางซี เดือนมกราคมถึงพฤษภาคม แตะ หนึ่งจุดห้า แสนตัน เพิ่มขึ้น สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าราว สองจุดหกเก้า หมื่นล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่ร้ ร้อยสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปี นครหนานหนิงของกวางซีมีตลาดไห่จีซิงเป็นตลาดค้าส่งผลไม้ขนาดใหญ่ที่สุดของเมืองซึ่งปัจจุบันมีผู้ค้าส่งทุเรียนอยู่ สามสิบสอง รายและปริมาณการค้าทุเรียนในปีก่อนสูงราว สองจุดสี่ หมื่นตันส่วนยอดจำหน่ายทุเรียนของตลาดช่วงเดือนมกราคมจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมรวมอยู่ที่ราว หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นตันซึ่งสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง สี่ เท่าโดยมีทุเรียนหมอนทองของไทยครองตำแหน่งขายดีที่สุดห่วงเจี้ยนซินฝ่ายบริหารธุรกิจของบริษัทขนส่งสินค้าท้องถิ่นแห่งหนึ่งเปิดเผยว่าแต่ละวันบริษัทรับรองการทำพิธีศุลกากรผ่านด่านโยอี้ของทุเรียน สิบหก ตู้คอนเทนเนอร์คิดเป็นปริมาณราว สองร้อยถึงสามร้อย ตันความต้องการและความนิยมทุเรียนไทยของตลาดผู้บริโภคชาวจีนนั้นสูงมากทุเรียนที่ปลูกในประเทศยังคงต้องรอผ่านบททดสอบเรื่องรสชาติก่อนหวงกล่าวโจเจ้าสี่ผู้ช่วยนักวิจัยประจำสถาบันทรัพยากรพันธุกรรมพืชเขตร้อนสังกัดสถาบันการเกษตรเขตร้อนแห่งชาติจีนเสริมว่าจีนส่งเสริมการพัฒนาสายพันธุ์ทุเรียนที่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งทุเรียนไหหลำยังมีช่องโหว่ที่ต้องพัฒนาอีกมากแม้จีนจะสามารถปลูกทุเรียนในประเทศได้แต่ด้วยข้อจำกัดด้านปัจจัยธรรมชาติและพื้นที่เพาะปลูกทุเรียนนำเข้าจากไทยจึงยังจะเป็นส่วนเสริมสำคัญ